นี้มีน้ำใช้จำหน่ายแล้วนะครับในราคา 10 แถมอ่ะในราคาชุดละ 3,000 บาท
เจ้าเก้ามงคลนะครับเก้ามงคล
10 แถม 5 นะครับ
สิบแถมห้า
ตัวนี้นี่งวด
หางยาวลากพื้นเลย
มันผมเลยแสดงว่ามองมองแป๊บเดียวมองเหมือนกัน
เออ เออ
ที่จี้ทีแรกนี่คือสะดุดตาที่หางเลย
หางยาวลากพื้นเลย
ถามว่าทำไมไปสะดุดตาที่หาง ถ้าคนเล่นวัวเก่าๆนานๆเขาเรียกวัวสกุลใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ใช่ครับ
วัววัวถ้าหางยาวลากพื้นเนี่ย ผู้หางพ้นข้อขาลงมาเนี่ย
อ่า
หางยาวแน่หางยาวแน่นอน
หางยาว
แล้ววัวพวกนี้เขาเรียกวัวสกุลงัวสกุลคือ
ใช่
ถ้าตามโบราณบอกคือเป็นงัวจ่ายลูกดี อ่าครับงัวผู้หางยาวลากพื้นนะไปสังเกตดูได้เลยครับแม่พันธุ์ตัวไหนที่หางยาวลากพื้นอ่ะ ส่วนใหญ่ให้ลูกดี
ให้ลูกดีให้ลูกดี
เออนั่นนะครับ ตัวนี้นะเป็นการผสมผสานของสายบูสองนะครับบวกหนึ่งอุบลเพราะฉะนั้นเรื่องกระบาลทรงหูเข้ามาแน่
มาครับมาตัวนี้
อ่าครับแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าว่าเสียการเลี้ยงมาดี ปั้นตูดเริ่มสร้างแล้วครับ อ่า ตอนนี้
อ่ากล้ามเนื้อด้านข้างเดี๋ยวดู
ใช่ใช่ครับ ใครที่สนใจนะครับ สายเลือดเมลิโอบวกสายทรงหูสายกระบาลจากหนึ่งอุบลและบูสองนะครับ ติดต่อได้ที่วรรณรัตน์วิบูลย์ฟาร์มนะครับ ของเสียกาดวันนี้มีน้ำเชื่อมมาจำหน่ายในราคาพิเศษนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าว เหลือตัวไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กมา
เปียม
ตัวนี้ทายาทโฟกัสใช่ไหมพ่อไม่มาเอาลูกมาเขาบอก อายุเท่าไหร่ล่ะครับสิบสี่วันยังร้องแบแบอยู่เลย.